สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาที่
ตลาดนาเกลือค่ะ
ไม่ได้มานานมากเลยเนาะ มาดูของทะเลครับ มานั่งทะเลก็มาหาดูของทะเลตรงนี้ทะลุด้วย
รู้ทะลุ
ไม่ทะลุตรงนู้นนะ มาดูของทะเลกัน โอ้โห โอ้โห ไม่ทะลุที่ร้านคนละที่
ทะลุ
เหรอ เสร็จแล้ว กุ้งย่างเกลือทุกคน อือหือนี่ เป็นนั่งทะเลครับ ตัวใหญ่ๆกุ้งแม่น้ำ อืม หอมมากทุกคน ว้าว กุ้งเผา มาซื้อที่ตลาดบางลำพูแต่ว่าเงียบๆไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่เนาะ เงียบมากไหมพี่อย่างเนี้ย
วันธรรมดาก็เงียบหน่อยวันธรรมดาก็แบบเนี้ย มีคนแบบเรื่อยๆแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ละศุกร์เสาร์อาทิตย์ละ
อืม แน่นเดิม
แน่น
นะครับ กุ้งเผาเกลือทุกคน อืม
เข้ามาก็ต้องออกเนี่ยไม่ย้อนกลับไปแล้ว
อันนี้ยังหาที่จอดรถยากเลยเนี่ย
ใช่
แนะนำใครมาต้องไปหาที่ฝากรถนะครับ มีฝากรถยี่สิบบาท สี่สิบบาท เดี๋ยวไปฝากเลย แพลวต้มหูแพลว แพลว ต้มหู
ข้างในชายทะเลก็จอดได้
ให้ชายทะเลวนตั้งหลายรอบ ครับ
มารอไก่ไก่ป๊อปค่ะ
หลังจากเราซื้อของทะเลเสร็จเนาะ แม่ก็ตื่นมาแล้วก็อยากกินไก่ แล้วก็มาสั่งไก่ระบบไอ้ยังไงแพลวผมไม่ถูก
บอกไม่ถูกเหมือนกัน ระบบสั่ง
ไม่ต้องลงจากรถ
ใช่
ใช่ ครั้งแรกของตูนไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรก มันก็จะตื่นเต้นกับการครั้งแรกหน่อยต้องถ่ายมาที่รักมาเกินปะ แล้วไก่ป๊อปไลอัน ถ้าไก่ เค เอฟ ซี เหรอลูก แล้วมาตื่นมาก็ยังไม่ถึงทะเลครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ทะเลทะเล เดี๋ยวแล้วก็จะกลับชัยภูมิแล้ว เอา กลับไปเรียนหนังสือ
ไปกับยายจะลูก
แล้วก็จะรออาหารกันนะครับ เอาอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนแบบก็ต้องต่อ ต้องต่อแถวรอใช่ไหม มันรถต่อแถวใช่ไหม ใช่ไหมครับน้องแพลว น้องแพลวสวยเหมือนใคร แล้วครับ มาแล้วทุกคนเขาก็จะส่งให้ทางรูนี้เอา ไปของใครของใครกินไปไปทะเลต่อครับมาครับ ถึงทะเลแล้วแล้วก็โอ้โหอะไรตั้งหนาที่น้องแพรอะไรบ้างเนี่ยครับเนี่ย
หอยค่ะ
หอยนางรมสดๆแล้วก็ หอยแครงกุ้งเผา นี่ให้แม่กินนะฮะซีฟู้ด น้ำจิ้มครับแล้วก็จ้องจะไปเล่นน้ำแต่ว่าต้องกินก่อนครับแล้วกินไก่ป๊อป มืดตื้อ
ลูกบอลไปเรื่อยๆ
กินแม่ตูน
เลยครับแม่นี่ แดดมันกำลังพระอาทิตย์จะตกดินทุกคนอยู่บางเสร่ครับ หาดบางเสร่ย้อนแสงเลย พระอาทิตย์จะตกดิน ฮะสั่งตำแตงมาเป็นไงแม่ตำแตง
อืม
รสชาติเป็นยังไง
อืม
อืม อืม นัวดีครับ ย้อนแสงน้องแพรว
ใส่บะอึกกันเนี่ย
คนที่ยังบูเขาเก็บได้
บะบะอึกบะอึก ไม่หมดนะ เนี่ยถ้าของเล่นหนูไป
อืมหอยทุกคน
เราก็มาเก็บนะ ถ้าไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวต้องให้พ่อลงไปเปียกเลยป่ะนี่ อืม
เห็นไหมลูก
พ่อตัวใหญ่จัง
เห็นไหมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปน้อยเห็นไหม เขาได้
ป๊าตัวใหญ่อะ
อืม
ป๊าป๊าก็ว่ายน้ำไม่เป็นแบบนี้ก็ว่ายน้ำไม่เป็นยายปานว่ายน้ำเป็นปะ
โอ้โหแล้วอันจะรีวิวกินปื๊ด เก่งจังเลยแล้วมันต้องทำจมูกอย่างนั้นด้วยล่ะลูก <laughs> เล่นน้ำทะเลครั้งที่สอง ครั้งแรกอยู่บางแสนครับนี่มาบางเสร่
โอ้ มันต้องขาเลย ไหม โอ้ผมอยากล้างหน่อย ล้างมือหน่อย
<laughs>
โอ้
ตอนเด็กตูนก็ชอบนะเห็นทะเลไม่ได้เลย
ยังไงอะ แล้ว น้ำทะเลอยู่
ของของลูกไม่ใส่พริกเผา
อะไร
พระอาทิตย์จะตกดินทุกคน
โอ้ บ๊ายบาย โอ้ขอเลย โอ้ เลย
<laughs> อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไปนำด้วยเลย อยู่ตรงนั้น โอ้ ไหนที่พ่อ อ่ะโอเครักษาไปเลย โอ้ โอ้ โอ้นี่เลยเอ้ย
นั่งเลยลูกนั่งเลยลูกนั่งเลยลูก
โอ้นั่งเดี๋ยว
เออเออ
เดี๋ยว
เอออยากนั่งเออไปเออ เออค่อยอาบน้ำ
โอ้ นี่
<laughs> ตื่นเต้นเนี่ยครับทุกคนไรอัน
โอ้ ทำจริง ทำจริงนะอ่ะทำจริงมาแล้วโอ้ โอ้ ยะยะ
เออ
เออ
มันน้ำขึ้นเล่นลงไปเล่นลึกไม่ได้ทุกคน
เลย เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
โอ้นี่ โอเคจัง
เค็มจัง <laughs> เค็มจัง
ไม่กลัวนะ
ตัว
แม่ลูกก็ยากเลย เล่นอันนี้ไม่รู้เอาหกสิบบาทดีกว่า เอาหน่อยอะ
น้องแพลวซื้ออะไรครับ
ซื้อ คนนี้ก็ซื้อเคฟค่ะเคฟญี่ปุ่น
แม่ทำอะไรนะ
แม่นั่งกิน
<laughs>
ว่าว่าจะโทรไปหาเบบี้ไปอวดอวดว่าทะเลนะอะไรอย่างเงี้ย
เออไปไป
และอันหนูเอานี้ไม่ลูก
พระอาทิตย์จะตกดินทุกคน ไม่เอาที่ตักมาหรอกเดี๋ยวมันปลิวลงน้ำเนาะ ค่อยเล่นข้างบนลูก
ใจหน่อย โอ้ ตกใจไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ออกไปเลย ออกไปออกไป โอ้ โอ้ มามาละ นี่ โอ้ เอาเฮ้ยหัวอันนี้หน่อยมันไหลมานู่นเลย
จะตกดินแล้วทุกคน
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
จะตกดินแล้วครับ
มาไปกันไปใหญ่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 
น้ำขึ้นทุกคน แถว <laughs> ตึกตึกตึ ตึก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  อร่อยไหมครับน้องแพลว โอ้โห
เที่ยวไหลเยอะแยะเลย
งดปลาร้าหนึ่งวันงดปลาร้า งดปลาร้าหนึ่งวัน
เราเชื่อพ่อบ้าโอ เชื่อพ่อ
โอ้
ยังมาเที่ยวทะเล
ทะเลหลายคน แต่เขาเคยเล่นแล้วเขาเหนื่อยเขาเจ็บตัวมากเลย ตื้อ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 เติมพลังครับซื้ออะไรมาครับเนี่ย
ซื้อเคฟค่ะมาให้งานแล้วก็
โอ้โหโอ้ย
มามา
ยายกินน้ำทะเล
นี่กันลูกมา
แล้วแบบว่าเค็มน้ำเค็ม
สนุกไหมลูก
เดี๋ยวลงไปอีกลูก กินก่อนกินก่อนเติมพลังก่อน
เรียกตื้อ
หา หาหากันบ่ได้ดอก โอ้โห
โอ้ยแซ่บไร
<laughs> โอ้โหพระอาทิตย์ตกดินแล้วเพื่อนน่ะ
หม้อหม้อหม้อก็คือกันยัน
ที่ร่างเขาดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะ
หม้อ
ไปแล้วครับสองแม่ลูก ดูแลลูกครับ น้องแพลว น้องแพลว ไม่ได้ยินนะ ซูมไปครับ นึกถึงตอนนั้นเล่นบานาน่าโบ๊ทโอ้ เดี๋ยวจะบอกว่าโดนเท้าเพื่อนฟาดอะ โคตรเจ็บอะ
แต่อันอีกเหรอ
เป็นไงครับ สนุกไหมครับ
สนุกค่ะลูกสนุกกว่า
<laughs> ตื่นเต้นเนาะ
มีความสุขอืม
ยังไม่พาลูกไปสวนสัตว์เลย
เอาให้ลูกหน่อย
มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาไว้นะเอาไว้ให้อย่าให้อย่าทำตกเอาไว้
ครับครับ
ไม่ทำ
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มโอ้โห พระอาทิตย์ตกดินแพ้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ขอจีบเธอได้ไหม ไปหาบางเสลด
เอ้ย
กินหอยครับผม
ยายมายายก็ไม่ได้ไปทางไหนเลยยายก็นั่งอยู่นี่ให้
อืม
อร่อยลูก
หอย
ว่า
อือหือ
ร้านเลทะเลข้างหลังข้างหลังว่ะ
อืม
ยาได้ยาไปที่ไหนยาน่ะ
อืม
ยาดู
อืม และอ้ากำลังฝังน้องแพรวนั่งยังไงให้เปียก เออเนาะนั่งยังไงให้เปียกเนาะ ไปลงเลยอ้าวโอ้ <laughs> ดูหน้า ดูหน้า แหละ อันเท่าไหร่คะแว่นตา แปดสิบบาทสีไหนให้แพ้จ่ายตังค์
พยายามด้วย
ไม่เอาแค่แว่นตา เอาแบบไหน
ซ้ายกัน
สีฟ้าครับแล้วชอบสีฟ้าเหมือนตัว <laughs> ลงไปแล้ว แม่ รันลงไปลูก <laughs> เอา <laughs> หาเลย สวัสดีครับก่อน
ครับ
อ่าแล้วอันจะไปไหนครับแพ้วจับลูก ไป พาลูกมาเดินงาน พาแม่
เอาไปเอาไป เอาแล้ว
ให้อาหารแครอทครับให้อาหารกระต่าย
ได้ไหม เอาไปเลยข้างหลังนะ
อันนี้ไม่เล่นใช่ไหมเล่นนู้นป่ะไอ้หมุนๆนะป่ะ
เครื่องบินแล้วกัน
โอเค แพลวลูกอย่าเล่นเครื่องบิน นู่นแม่กับลูกก็นั่งให้อาหารกระต่ายอยู่นู่น
เป็นทำอันไหนดี เลือกนะ
โอ้ขึ้นแล้วกอดแน่นๆนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า โอเคกอดแน่นๆไป มาแล้ว ความสุขของไรอันทุกคน ว่ะ กอดแน่นๆนะ อ่า นู่นน่ะ ตาลาย นะ นี่ถึงตอนสมัยเด็กๆเนาะทุกคนเนาะ มาอย่างเงี้ยโอ้คือถึงมาชิงช้าสวรรค์มีความสุขค่ะ อืม พาลูกมาเปิดหูเปิดตาครับ เดี๋ยวก็จะกลับชัยภูมิแล้ว โอ้ยอยากเล่นทุกอย่าง
จับแน่นๆนะนะจับแน่นๆนะลูกนะ
จับแน่นๆ จับแน่นๆนะน้องนะ
แม่สวยปะแม่สวยปะ
อย่าร้องนะ
แม่แม่ว่าซื้อเกิดมาเสิร์ฟปะ
สวย สวยสวย เฮ้ เฮ้ ไปแล้ว โอ้โหเก่งแท้ลูกอ่ะ ที่รักดูลูกทำหน้าดิ ไม่กลัว มันไม่แรง มันไม่แรงไปทำหน้าให้รักดูลูก ดูนะ เปิดประสบการณ์อย่าพาลูกไปเที่ยวดรีมเวิลด์แท้ เอ๊ เก่งมาก ตอนแรกทำหน้าแบบว่าแบบตกใจ ไปกลับบ้าน เสร็จแล้วเก่งจังเลย ป้ากลับบ้าน เดี๋ยววันหลังมาใหม่
มาหลังมาพรุ่งนี้มามาใหม่
พรุ่งนี้มาใหม่ก็ได้ปิดร้านนะ เออ
ดีใจ
อยู่น้ำอ่ะ
อยู่น้ำเลยป้าโอเค นี่ครับ ขนมควันควัน ให้ไรอันกิน โอ้โห ร้านดูนี่ อู้
น้ำอ่ะ
โอเค ซื้อนี่ก่อน หิวน้ำไง โอ้โห ทุกคน ห้าแพ้จ่ายตังค์สี่สิบบาท นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วดูนี่
อ๋อสั่งช็อกโกแลตด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เย็นมาก เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
แล้วเราขอไป
แล้วกินไหม
กินน้ำจะซื้อน้ำ
แล้วดูหมามีกิน
อ่ะ
อยากซื้อน้ำอ่ะ
ไปซื้อน้ำตรงนู้น โอ้โห
แม่กินแล้วมั้งลูกแล้ว
กินไหมให้แม่กิน เป่าทำไมเข้าปากเลย เข้าไปทางอัน
มันเย็น
ทางอันทางอัน
โอ้กินเล่นกิน
แม่ลองกินแม่ เออ โอ้โหคนเราจะ ปากอย่าปลาจ้ะ เอาให้ไรอันกินหน่อย <laughs> อันกินลูก เอาเปิดปากเปิดปาก เปิดปาก เอาเปิดปากให้ลูกทีรัก
ไปไปไป ไปน้ำ อร่อยเลยแล้วพอนี่พอ
แม่โอ้โหควันออกปากแม่ <laughs> มาซื้อน้ำข้างนอก เอาไปเอา
ยังจะ
ไปเอาเอาก่อนเอาก่อน โอ้โห ไอ้แล้วเป่าให้ดูดิ ไหนหันมาป้าดู ไหนเป่ามา <laughs> ไปไป เป็นไงครับน้องแพรว
แล้วกินมา อ่ะ
โอ้ โห
ที่รัก
นี่ไง อร่อยครับ
อ่ะเกียงกับ
<laughs>
ลมเย็น
ต้องแล้วเรามีเด็กโป๊กำลังจะอาบน้ำนะครับ <laughs> ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ